อ่าโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keroro-z TH นะโอเคอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับอ่าเป็น EP ห้าจุดศูนย์ นะรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น พี ซี นะตัวที่ผมเล่นอยู่นะหรือว่าจะเป็น Android นะสมาร์ทโฟนมือถือทั่วไปนะหรือจะเป็น iOS นะครับผม iPhone iPad ก็เล่นได้นะครับมีสองระบบให้เลือกเล่นเลยนะโอเคก็ลิงก์โหลดเนี่ยหรือว่าลิงก์ YouTube ติดตั้งเนี่ยคือมีอยู่ใต้ ใต้คลิปแล้วนะครับผมลองกดดูได้นะโอเคก็ <laughs> วันนี้ก็จะมาตีคอมนะคือบวกเจ็ดไปแล้วนะยี่สิบชิ้นนะโอเคก็เดี๋ยวจะดูว่าบวกเจ็ด ยี่สิบชิ้นเนี่ยมันจะ ไปไกลได้แค่ไหนนะโอเคครับก็เดี๋ยวลุยกันเลย อ่ะโอเคก็ คลิปตีแหกแหก กูอย่างชอบเลยแช่งกูเนี่ย นี่ไงตีแหกวะล่ะก็ชิ้นแรกก็มาแล้วครับบวกแปดเออมาว่ะ ก็คือชิ้นแรกก็บวกแปดแล้วครับ เออมาดิ ก็มาดิครับ อืมอย่าตีรัวเหรอ ตีรัวมันจะแหกรัวใช่ปะ เอาไงดีอะ ค่อยๆตีนะ คือมันยี่สิบชิ้นเลยอะไม่ตีรัวเดี๋ยวว่าคลิปแม่งนานแน่เลยผมว่า อ๋อไปแล้วหนึ่ง อ่ะ มันก็ต้องแหกอยู่แล้วผมว่า <laughs> อย่ามือสั่น <laughs> โอ้โหไอ้คือแบบ แม่งน่าจะยากจริงอะผมว่า <laughs> แหกสองแล้วอะไอ้ติดบวกแปดอันเดียวเอง อ่ะ สูตรอะไรเดียวไม่มีสูตรอะไรเลย โอ้โหแหกสามอัน โอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์วะบวกแปดอะ ยี่สิบปะ ใช่ปะวะหรือหกสิบวะ เอ้ยหรือสี่สิบวะ โอกาสติดสี่สิบดีใช่ปะเพราะบวกเก้ามันยี่สิบอะ ทำไมมันยากจังวะ โอ้ โห ว่ามันไม่ใช่ละ <laughs> เสียงแตกมันเพราะดีจังโอ้โหลืมว่ะเสียงแตก เอาแบบเพิ่มเสียงหน่อย ต้องเพิ่มเสียงหน่อยวะ โอ้โห ว่ายี่สิบชิ้นน่ะไม่ได้เห็นบวกเก้าหรอก <laughs> ว่าคลิปนี้ยี่สิบชิ้นไม่ได้เห็นบวกเก้าหรอกบอกให้ เอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ สูตรเข้าออกวาร์ปดีกว่า ใครวะ <laughs> ใคร ใครขอกำลังใจหน่อยครับ คือผมขอกำลังใจหน่อยครับ อ๋อ มาวะ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยกำลังใจดีว่ะ คือบวกแปดผมกี่ชิ้นแล้ววะ บวกแปดผมสามชิ้นแล้ววะ กำลังใจดีว่ะ มาเลยครับกำลังใจดีมาเลยครับ รอชื่อหายแล้วซัดเลย ชื่อหายแล้วซัดเลยตึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อ่ะ พอก่อนค่อยๆ ค่อยๆมาตีค่อยๆมาตีอะไรแล้วผมทำคลิปอยู่คือผู้พิทักษ์นี่เขาไม่รู้หรือไงว่าผมทำคลิปอยู่อะฮัลโหลอะ แต่ก็ไม่เป็นไรตีไปตีเล่นอะเข้าใจปะ ตีเล่นอะไม่ใช่ของผมอยู่แล้วอะ <laughs> ก็ตีเล่นไปดีเออเนี่ยบวกแปดอะเห็นเปล่าเปล่ากี่ชิ้นแล้ววะสี่ชิ้นผมว่าได้เห็นบวกเก้าแน่นอนสักชิ้นนึงอะ คือยังไงมีบวกเก้าแน่นอน ชัวร์เชื่อผมดิ เฮ้ยอ่านี่มันซ่อมจริงด้วย โอเคไม่เป็นไร ย้ำเลยย้ำเลยย้ำเลย ย้ำเลยย้ำอีกย้ำอีก เออมันต้องย้ำมันต้องย้ำกี่ชิ้นแล้ววะจำไม่ได้วะ มีข้างล่างสองข้างบน ข้างบนอ้าวสี่อันนี้เหรอวะ ทำไมความรู้สึกเหมือนตีบวกแปดได้เยอะจังวะ <laughs> ขำอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวบวกเก้าโชว์น้องๆไปที นี่ไงบวกเก้า เออ บวกไปไหม โอ้โหว้าวเลยกูรัวๆเลยกูอย่างชอบเลย กูอย่างชอบเลยบวกเก้าเลยเอาดิ บวกเก้าไปเลย บวกเก้าติดอันอีกแล้วครับก็ดูชื่อเออก็ดูชื่อ เอาว่ะบวกเก้ามาว่ะบวกแปดไม่ติดบวกเก้าแม่งเลยผมได้ลุ้นบวกสิบและอันหนึ่ง คือผมได้ลุ้นบวกสิบและอันตีนอกรั้วด้วย มาดิครับ แห่ไปหนึ่งบวกแปดไปอีก เออบวกแปดมันเยอะว่ะ เอาจริงบ้าผมว่าอยากได้บวกเก้าสักสองอันเนี่ยในความคิดผมเนี่ยบวกเจ็ดยี่สิบอันเนี่ยผมอยากได้บวกเก้าสักสองอัน เยสว่ะเยสว่ะ <laughs> ผมอยากได้บวกเก้าสองอันนะครับเยสของจริง <laughs> เออคือผมอยากได้บวกเก้าสักสองอัน คือบวกเก้าตอนเนี้ยลอยลำและหนึ่งชิ้น เหลือบวกเจ็ดยันวะบวกเจ็ดสองอัน คือต้องหาจังหวะบวกแปดขึ้นเก้าเอาแปดใหม่แล้วว่ะโอ้โหผมว่าบวกแปดเฮ้ยคลิปนี้ไม่เฟลนะ หรือว่าเราพกมาเยอะว่ะ แปดได้อยู่บวกแปดเยอะอยู่ คือยังไงมันต้องมีบวกเก้ามาให้สักอันจริงๆว่ะไอ้บวกแปดห้าหกอันเนี่ย บวกแปดมีอันวะบวกแปดมีห้าอันเลยอะ คือบวกแปดห้าอันเนี่ยถ้ามึงไม่ติดบวกเก้าเลยเนี่ยคือแบบ แจ้ง แจ้งแบนเลย เออ แจ้งแบนไม่ได้แจ้งแบนใครแต่แบนตัวเองแบนเอาจากเซิร์ฟเลย เออมาบวกเก้าดิ บวกเก้า บวกเก้าดิวะโอ้โห เว้ย หงุดหงิดกูบวกสิบแม่งเลย มาหน่อยมือขวาค่อยๆใช้เมาส์กด ค่อยๆโอเค ค่อยๆ next next อีกที โอเคโอเคโอเคเออบวกเก้าสองอันเลยแบบกูได้ลุ้นบวกสิบแล้ว กูได้ลุ้นบวกสิบแล้วกูได้ลุ้นบวกสิบแล้วก็บวกเก้าสองอันครับน้องๆเดี๋ยวพี่บวกสิบโชว์เลย คือแบบคลิปเนี้ยไม่มีอะไรยากเลยผมบอกให้ คือแบบเดี๋ยวออกเกมโชว์ด้วยออกเกมแล้วเข้ามา หวดบวกสิบเลยครับ บวกเก้าสองอันแล้ววะว่าไงวะบวกเก้าสองอันแล้ววะ คือแบบก็ตีเองเจ็บเองนะครับ ใช้เมาส์ใช้เมาส์คลิก ใช้เมาส์สูตรใช้เมาส์กูว่าสูตรใช้เมาส์ดีกว่าใช้ enter นะผมว่า ไม่รู้ว่าผมมั่ว หล่อหล่อก็มาดิวะหล่อ กูอย่างชอบผู้พิทักษ์เลยคือแบบ ไม่ให้กำลังใจผมเลยคือโคตรจะสาบแช่งผม กดเด็กไป มือขวาไปอีกที ไป ดำเนินการต่อไป กดเน็กไปกดเน็กไป โอเคไปเออบวกเก้าสามอันน่ะ ก็บวกเก้าสามอันนะครับ มารอรับบวกสิบ มาไว้ผมให้ผมให้ได้นะผมให้ได้นะ ผมให้ได้นะคือบวกสิบอะผมไม่ซีเรียสเลยคือแบบ มันกระจอกอะครับ ไอ้เหี้ยกูเล่นมาสิบเอ็ดเดือนกูยังไม่เคยมีบวกสิบใส่เลยไอ้สัสบอกมันกระจอก เข้ามาดิวะเข้ามาดิวะ บวกเก้าสามอันนะครับมาดูอะไรครับ คือน้องมาดูการตีบวกของพี่ใช่ปะ คือการตีบวกพี่มันโหดร้ายใช่ปะ พี่กดเน็กไปหนึ่งทีปะ กดไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยสี่สุดที ได้บวกเก้ามาสามอันวะ ได้บวกเก้ามาสามอันวะน้องๆพี่ได้บวกเก้ามาสามอันวะ คือแบบ อยากได้บวกสิบอะ สูตรอะไรขอสูตรหน่อยดิ คือใครที่ดูอยู่เนี่ยยี่สิบคนเนี่ยเฮ้ยคือพิมพ์อะไรมาก็ได้สูตรเสิร์ชอะเออพิมพ์มาดิ เอาออกเอาออกเอา ขอสูตรผู้พิทักษ์ก่อนเลยวะ เขาบอกว่าให้ออกเข้าเกมใหม่วะกูอยากชอบเลย อ่ะกูใส่ไอดีใหม่ให้ด้วยมาดิ เออ ไม่ออกเข้าใหม่ใส่ไอดีใหม่เลยอ่ะ เข้ามาปุ๊บซัดเลย เข้ามาปุ๊บซัดเลย ซัดเลย โอ้โหเข้ามาปุ๊บซัดไม่ได้ใส่ มือซ้ายด้วยไปดิ เรียบร้อยไปหนึ่งอัน จบครับ โอเคครับ บวกเอาบวกสิบให้มันติดก่อน ก็ปิวไปแล้วครับหนึ่งอันนะครับ คือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยพอพอมันเป็นโอกาสติดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยติดให้หรอกนะ แต่พอเป็นโอกาสแหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแหมแหกดีจริง สูตรดองบวกเก้าอีกหนึ่งปีค่อยบวกสิบครับเฮียเติมปิดก่อนกูว่า <laughs> สวัสดีคุณสมปองด้วยครับผม อ่า เอาอะไรดีวะหลบหลังไอ้นี่แล้วกันไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ วันนี้กูเพอเจอไปหมดแล้วทำอะไรไม่ถูกเลย ต้องมาแล้วค่อยๆกด next แล้วมือซ้ายเมื่อกี้มือซ้ายอ่ะมือขวาเลย ค่อยๆกด next ค่อยๆกด next ค่อยๆดำเนินการ ค่อยๆ next อีกที ทำใจไว้ กั้นหายใจตอนตี มา มา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบวกสิบแม่งไม่มีอยู่จริงว่ะ โอ้ยบวกสิบแม่งไม่มีอยู่จริงไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูทำคลิปตีคอมมากี่คลิปแล้ววะไอ้เหี้ยไม่เคยติดบวกสิบเลยเหี้ยช่องกูเนี่ย ตีนอกรั้วได้ปะดิ มุดดินแล้วตีโอ้โห hunter มุดดินได้มากโอ้โหเดี๋ยวก็เล่นให้หรอก เอออยากได้บวกสิบบ้า บวกสิบน้องๆบวกสิบ สาม สอง หนึ่ง อ๋อโอเคกูไม่เอาก็ได้บวกสิบ แม่งก็ยากเกินบางทีอะสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหกูแบบ หงุดหงิดว่ะเดี๋ยวไปหาใหม่เดี๋ยวมาตีอีก เจอกูแน่เจอกูแบบทุกเดือนเออเจอกูแน่เจอกูอีก โอเคครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมได้บวกเก้ามาสามอันนะครับจากบวกเจ็ดยี่สิบอันนะก็ อ่า ก็คือก็เฟลอะครับก็บวกสิบไม่มีอยู่จริงครับคลิปนี้ โอเคใครชอบฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะโอเคก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอดูเลยนะ เดี๋ยวเพื่อเป็นตีเพื่อเป็นคลิปตีคอมติดกันเลยสามคลิปหมุนหงิดแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ